แก๊ส
นี่
ต้มแล้วพักแก๊ส
สวัสดีค่ะ ยายแซ่บมาอีกแล้วเด้อวันนี้ <laughs> สามมื้อต่อกันละ วันนี้ยายแซ่บเรามาเอ็ดเพิ่นเนาะ
แกงหวายเสื้อป่าเพื่อยายโทษกิน
แกงหวายกับมื้อนี้มีของหวานนำบดสลี ข้าวโพดนั่นละ
เมนูเด็ด
เสื้อเผือกนำ เท่านี้มาเบิ่งแกงหวายก่อน เครื่องปรุงก็มี นี่ปลาดุก น้ำยานาง กับหวายหวายต้มละ
ต้มน้ำขมมันออกละ
นี่ก็ข้าวเบือ
นี่ตำใส่กันก่อนจะเละๆ
ตำข้าวเบือก็มาคิดเสื้อกัน
ไม่ได้เอ็ดหลายได้
เอเธอยายโทษ
เอ็ดยายทูด
แล้วก็มื้อนี้เสื้อแต่ผักอีตู้ <laughs> ผักผักเน่ากับเป็นผักสะแงะไม่มี
ขาดตลาด ต้นมันก็นี้โป่ง มันแหลงเนาะ
อืม เพิ่งยายเอ็ด กำลังตำ อันนี้
เละแล้วเขาก็นำจะนางลงล้างเอา
ตำมะพริก มาคิดกับข้าวเบื่อเสื้อน้ำกัน แล้วก็เสื้อน้ำยานางเทน้ำยานางลงไป
ล้างเอาเขาเบื่อเขาเปิดติดซก <laughs> อย่างเละ
ไม่ได้ทับพีแหละ
เป็นไม้ตูก็เลี้ยงอะไรแล้วนี่
ปลาดุกเป็นเสื้อที่หลังหรอไหม
น้ำหอนพอดี
น้ำเดือด
ต้มน้ำขมหมดเลยได้นี่
เดี๋ยวเอาเร็วเลยคนไม่เห็นไหว
ไว้มันมีหลายเดี๋ยวแกงถ้วยเดียว
ไหวน้อยๆไหวน้อย กะทิ
แกงถ้วยเดียวน้อยๆ แม่นบ่อยเออไว้
อันนี้ก็ ยังมีปรุงไปเลยเนาะ
เจ้า
นี่ข้าวค้างน้ำแกงแล้วเครื่องปรุง ยังมีซื้อตอนนี้มีแต่มะพริกกับน้ำยานางกับข้าวเบือกับหวาย
ปรุงกันเด้อชูรสด้วยนี่
นี่ ผงชูรส
ซื้อหลายวิธีผู้เฒ่าฟังแม่มาน แม่มานท้องกุ้ง
ไฟมืดได้ไหมนี่ แฟตมีอ้อ แล้วก็น้ำปลา
นิดหน่อยเอาผสมซะละ
น้ำปลาแล้วก็ปลาแดก ปลาแดกทัพพีนึง ก็ท่าน้ำเดือด ท่าน้ำโอ๊ย น้ำเดือดแล้วเราเราจะเสิร์ฟปลาดุกลงไป
อืม <laughs> ยายทวดหิวแล้ว
นี่ ใช้ไฟใส่ น้ำแกงเรากำลังเดือด
อืมจะไปแต่จะดูเด้อ
น้ำยานางเขียวๆ
อืมแต่แซ่บอยู่เด้ จะแม่นผักครบมันก็ละแซ่บเติบอยู่กับเห็ดน่ะแหม
อืมมื้อนี้เราเสิร์ฟแต่หวายกับปลาดุก
เธอเห็ด
กับผักอีตู่ ผักเน่าไม่มีกับผักสะแงะไม่มี น้ำเดือด
น้ำเดือดแล้วได้เราปลาลงแล้วได้บ่นี่
ก็เสิร์ฟปลาดุกไว้ตัวนี้ เสิร์ฟปลาดุกลงไป
ปลาดุกตัวน้อยโหมันก็ลงพร้อมกันได้อยู่ นี่มันปลาดุกใหญ่
ไม่มีเสื้อกระเทียมนำบ่
ไม่ชื่อไม่ชื่อ ใช่ก็กระเทียม มันไม่หน่อไม้
น้ำกำลังเดือด
อืมเราก็ได้โป๊ะกันเราก็ได้เม็ดสะอาดเป็นดี อ๋อ
เบิดเตยเฮาเนาะน้อยๆเอาบ่มีไฟใส่ละ น้ำปลาสุกแล้วเราก็จั่งเสิร์ฟผักอีตู่
ขั้นตอนมันก็มีหลายเพราะว่าเราต้มน้ำขมมันออกละ
นี่ระหว่างรอ ปลาสุกแล้วก็จั่งพิมพ์ผักอีตู่ลง นี่ วันนี้เราก็สิบดสลีนำเนาะจ้ะข้าวโพดกับเผือก
เผือก
เผือก เผือกกับข้าวโพด เฮ็ดของหวานนำมื้อนี้ ของหวานเธอยายทวดสดร้อนๆนี่ข้าวโพดข้าวโพดนี่ซาวบาทได้หลายๆ อันนี้ก็เผือก เผือกดีโหโหละจะบาทบ่โหเยอะอยู่เด้สิบบาท ซื้อมาจากตลาดแล้วก็มีเบือเตยนำ อันนี้เครื่องปรุงมีเบือเตยพร้อมเพิ่มความหอม สูลงมั้งไหมเสื้อไฟตู้
อืม ถูกแล้วใส่ได้ที่ ของกิน คือไปตู้แล้วก็ได้เนี่ย
เสื้อไฟตู้ละแกงไว้เดี๋ยวเราไปไทย หน้าตามันสุกเป็นยังไง
แต่นางก็แค่มันสูงแห้งมันก็ไปเลย
อืม
เขาก็เอาน้ำเขียวเนี่ยมาตื่นเสื้อก็ได้
บอกเอาค่ะ กำลังไป
สูกเลย
นี่เสื้อไฟตู้แล้วยังกำลังละเสื้อ
ไปตู้เลย
ไฟตู้ลงไป หอมมาตัวนี้
จะนางก็คันเฮาแกง ไฟหอนแห้ง
มันก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีแดง
แกงเหิงแล้วมันก็มันเปลี่ยนสี แล้วเฮาก็เดี๋ยวมันมีสีสันเขียว เป็นตาแซ่บ
ก็เติมน้ำอีกเติมน้ำยานางเพิ่มอีก หอมละเด้อแกงหวาย เสื้อปลาดุก
ซื้อให้มันเขียว
นี่เพิ่มน้ำยานางอีก
น้ำจะนางมีประโยชน์พร้อม
มันละจาง
ก็เติมเอาแล้ว เติมปลาแดกแล้ว
อืม แกงหวายเติมน้ำยานางแล้วก็เพิ่มปลาแดกเข้าไปอีกจะหน่อย ยันจาง
เติมน้ำจะนางให้มันเขียว แต่จะเหนียวด้วยน้ำข้าวเบื่อเนาะ
น้ำข้าวบือ
ซีมก่อนเด้อ ซีมอีกว่า
แล้วซิม
มีเหลี่ยมหรือว่าน่ะ
อืม แซ่บแล้ว
อืมแซ่บแซ่บ
แซ่บละ
แซ่บ อืมไปทวดที่ละครั้งโอ้ขมแซ่บแซ่บหวายน้อยมันขมแซ่บเด้ พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยความสวยมัน
พอแล้ว นี่แกงปลาสุกละ หอม ปิดไว้ก่อนทำไอ้ของหวานต่อ ตั้ง หม้อ
ของหวาน
อันนี้ ของหวานนี่น้ำ
ข้าวข้าวเหนียวปั้น
ข้าวข้าวม่า
ปั้นข้าวม่าปั้นข้าว
ปั้นข้าวม่า
ข้าวเหนียวเพื่อความ เพิ่มความเหนียวกับข้าวโพดให้มันเข้ากัน เข้าสิคนสู้กัน
อันนี้น้ำอันนี้ข้าวข้าวเหนียวด้วยจ้ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั่นเอ็ด ข้าวเหนียวน้ำข้าวเหนียวด้วยข้าวขาวยังมีสื่อกะทิด้วยนี่จ้ะ เอาละปิดปิดหม้อคนก่อน
เดี๋ยวไฟแห้งจะหน่อยใหญ่โทษหิวแล้ว
นี่เราเติมกะทิลงไป
นั่น
กะทิเกลือกล้องน้อย เสื้อมีหมดกล้องสับบ่ไหม
ถ้าเสือฟุ้นหมดมัน
ถ้าเสื้อที่หลังบ่
ถ้าเสือบดมัน
มาคน
เขาข้าวโพดสุก
โบดสลีโบดข้าวโพด
เออถ้าเสือที่หลัง
มันน่าจะเอ็ดโกยโบซี
ไก่ยังบ่
นี่อีอีบดนี่มันสุกๆมันจะแซ่บ
เอาเอาลง เอาลงพร้อมกันเลยด้วยนี่เพราะว่ามันจะได้ คนเข้ากันกับมัน
อืม เอาเสื้อเผือกเผือก กับสาลีจ้ะ เผือกกับสาลี
จักเรามีผู้ไทยอยู่บ่เนาะไปอยู่ต่างประเทศนี่สาวผู้ไทยมีอยู่บ่เนาะ ฟังรู้จักเรื่องบ่บุ ผู้ไทยผู้ไทย เฮาได้คนอยู่เด้
น้ำหน่อยบ่แม่
หน่อยอยู่ก็ซื้อ
แล้วก็เสิร์ฟกะทิอีกให้แม่คน
เฮาซื้อน้ำบ่อนเฮาซื้อน้ำตาลมันก็เลยอันนั้นมันจึง
นี่เราคน คนให้มันเข้ากัน นี่
แค่มีคนก็ไปได้ได้ยานมันไหม้กวนหม้อ มันข้าวเหนียว
มีข้าวโพด กับเผือก กับข้าวเหนียวปั้น กับน้ำกะทิ น้ำตาลนี่จักหน่อยเราจั่งซื้อบ่
อืมซื้อไปพร้อมกันก็ได้
ใส่น้ำตาล กับเกลือ เบิดตุ้ยซื้อแล้วบ่แม่
ย่างย่าง มันสุกกูจะทิ้งลง
มันมีหอมนี่หั่น
เอา เอาก็นั้นมันก็อื่น
บ่ อืม ใส่น้ำตาล
ที่มันเราได้น้ำตาลขาวแล้วมันยังไง
น้ำตาลขาวก็มีแล้วอยู่ตู้นะแม่เห็น แล้วก็ป้องฟ้าสีฟ้า
เราได้ชูรสนี่
มีละ ยายใส่ทั้งน้ำตาลแดงทั้งน้ำตาลขาวเลย
น้ำตาลขาวมันจะหอมเย็น
ใส่ซอง โอ้ยแม่ติดก้นหม้อละ ข้าวเหนียวเนาะมันติดเร็ว ของหวานนี่ให้เอาอีก บดบดบดสลีอีกเหนียวเหนียวแล้วมันจะแซ่บเนาะ
ๆอืม มันก็เพิ่มกะทิเอาพอมันสุก
เป็นสลี คันเพิ่มมากน้ำก็ตอนมันสุกแล้วก็เพิ่มกะทิ จะได้สด ได้คนตลอดบ่แม่มันติดบ่
คนอยู่มันติดเฮาเยอะมีเยอะน้ำไหลเฮาซื้อน้ำอีกจังไงก็ได้ซื้อน้ำอีก
นี่น้ำ อัน คนทายาย ยายไปเอาน้ำ นี่ เผือกก็หอมหอมข้าวโพดก็หอมหอม นี่ น้ำมาแล้วยายกระเทียมเติมน้ำลงไปอีกให้มันเหนียวโพด ให้แม่คนนะ
มันได้คนเลยๆเพราะว่าเราปั่นข้าวเหนียวก่อนเราจะได้ต้มมัน
อืม
เผือกกับข้าวโพดก่อน
อืม ย้านมันติดก้นหม้อ เราจะเติมกะทิอีก ใบเตยเชื่อพอไม่เดียวมันจะหอม
มันคนนี่ถนัดอยู่ คนถนัดอยู่แล้วมันว่า
มันหกบ่
เครื่อง
ถึงอยู่บ่แม่นว่าสิสุกเพิก
ก็หึงข้าวนึงอยู่ทุ่ม
เอาน้ำใส่อีไม่ดีบ่มันละไมก้น
เลี้ยงไฟไป มันเหนียวเนาะข้าวเสือเขาหลาย
อืม
มันได้หลายแต่นอน
ได้หลายเดี๋ยวจะเต็มหม้อหมดแล้ว
สาวบาท
มันยังมีสุกซื่อๆข้าวข้าวแล้วสุกมันก็ฟูขึ้นอีก คนท่า ระหว่างไทย อันนี้สุกสิตักแกงใส่ถ้วยก่อน หิวข้าวละ
ใหญ่
นี่ตักแกงไว้ ระหว่างทาข้าวโพดสุก แกงหวายหอมๆ น้ำหลายๆเลยไหม
อืมโมบายอยู่ อืมเชื่อหมดเลย
แม่เชื่อหมดเลย โอ้น้ำท่วม
โอ้แต่เชื่อ
น้ำท่วมถ้วย นี่หอมบ่แกงหวาย น้ำลายจะไหนในสด แซ่บๆนี่ แกงหวายซุปปลาดุก นี่ของหวานเรากำลังฟดกำลังเดือด เริ่มหอมละแล้วก็ทิ่มใบเตยลงนะแม่ ใบเตยใบเตยจากหลังบ้าน ทิ่มลงไปเพิ่มความหอม หอมแล้ว แค่นี้ก็สุก นี่แม่เสียกำลังละตำแจ่วมะกอก อืม ไว้ ยายกำลังคนของหวานแม่เสียละตำแจ่วมะกอก โอ้ยชน
โยอย่างหักเอาให้ผมหัก
ใส่ขาตรงนี้ มาเล่นกับแซบอยู่เทิงเฮินอาบน้ำแล้ว จะมาจะลงกินเขา พวกน้อยไปซื้อ น้อยไปซื้อแก้วก็
อย่าง
หอมแล้วบ่แม่สุกแล้ว
หอมอยู่ว่าเผือกมันอะไร
ไม่ชิมมันเผือกมันสุกแล้ว
ตัวนี้
ซ้อน
อืมมันก็กระปุกมัน
เห็น
อืมงามมาก
สุกแล้ว
อืม ทำไมตัวมันสุกกว่าเรา มันมันเหนียวเลย
แจ่วมะกอก โอ้ไม่เห็นเนาะ นี่ไก่จังไข่เด้อเปล่า อ่อน
อืมเป็นอะไรเนี่ย
นี่ระหว่างรอกินข้าวเสียบกับยายทวดนั่งทา <laughs> สักแล้ว เอ็ดคำจะหน่อยมื้อนี่ยายเอ็ดชงเอ็ดผมบ่เข้าอยู่เขามาเอ็ดผม มาแล้ว
ลูกค้าตัวนั่นดิ นี่ลูกค้าโอ้ยคนสวยของคุณยาย นั่นยังคอผมบอก
นี่กับข้าวเฮามื้อนี้จะมี แกงหวาย
สีชมพูบ่ลูก
มืดจะหน่อย
เออ
แจ่วมะกอกทอดกุนเชียง
จิจิฮะ
ของหวานเฮาก็มีบดสลี
เป็ดบ่ลูก
เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้เบิ่ง นี่เด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวนำกันเด้อวันนี้
ยายทวดถึงแหงเจ้าเลย
แซ่บกัน
โอ้ไฟถ้าคนเฮามีเพิดจะพอมีหู
เออสะพอมันมืดเนาะ
อืมแม่นละหลิว ลืม ไอ้นี่ก็แซ่บด้วยนี่หิวแห้งแม่เอา
ยายทวดหิวข้าวเฮียง
ขาไทย อืมแซ่บนี่ ทอดจะกรอก
เอาโทรศัพท์แม่ไปซาดไว้ก่อน
พี่น้องไปด้วยน้อง
ลงซาดเลยก็
อยู่เรือหาคอพัดลมพอดี คือเขาเหนียวหลายคนแล้วมันคือของคนอย่าง
เออ
คือเขาเหนียวหลายคน
เขาจะมีหลาย ก็ต้องตาม
อืม ใช่ไหม ตาของหวาน หูวายกะอยู่ตะลือผู้นี่ นี่เด้อหูวายนี่แม่เด้อ นี่หูปลา ปลาตัวนึงวายก็ น้อยๆนึง เอานี่ซีนปลา มีหูวายกินบ่หูวายนะ
เอาเดี๋ยวนี้นะ
เอาขึ้นไปล่ะ
นี่เด้อต้นปลาเด้อ
กินข้าวบ้านดิ
อีเอ้ย เสียบอยู่นอนเนี่ยแล้ว
อืมแบบนี้ เอาเถอะนะรีบมาเสิร์ฟนะ
อืมแซ่บแซ่บ
มา
อืม มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อ โอนเท่าเลยพี่ว่ากินไม่ถอย
เอาเก็บปลาเสื้อนี่เลยเอาแม่ กินข้าวเจ้าแล้วกัน
ยายทวดมาอยู่นำโหได้กินข้าวแรงกินของหวานอยู่
เอา
<laughs> โอนเท่าเลยมา อืม อืม อืมต้นปลา เรียกกินรสกุนเชียง
เจ้าลองเขียวนะ
เอาห่างเนาะ
เด้อตากินข้าว ทิป
ทิพย์หองหองเขาหองเพื่อกินข้าวนั่นนะทิพย์
จะเป็นตัวกัน ชูกินแต่น้ำนี่ดอก
ยิ้มหวานเสื้อกองเห็นว่าเห็นกองวะ
เอาหลังมามาแน่ตาดี
อะไรนะ
พอละ
อู้แดงมงกุฎด้วย ทิปเสื้อของทิปรู้สึก
เอานี่โผวายนี่ซิมด้วย
ทิปกับเสื้อของทิปนำไม่นี่เหรอใส่นี่นะ
วายน้อยแซ่บอยู่เด้
อุ้ยสวยจังเลย
อืมขมขม
จ้า ไม่เสื้อทิปอายิ้มหวานเสื้อกองค่ะนี่ยิ้มหวานสิคะนี่สวยไหมคะ อ่ะเสื้อเลย งามปะ
พอเรามานั่งน้องมานั่งน้องพี่มานั่ง
ไม่ จ๋า
ข้าวซื้อแต่ของหวานจูบกันอยู่เราไม่ได้กินข้าวแล้วมาเลย
อืมที่ยืนหน่อยเลย
แค่นอนแล้วจะหลับเรียกเอาลงมา
มาพี่มาพี่มานั่งขาใหญ่เลยอุ้ยเป็ดทาทิพย์เนาะนี่
ของป๊าป๊าด้วย
เป็ดทาพี่
ของพ่อด้วย ของพ่อด้วย ยี่นอน เอา โอ้โหโอ้โห นั่งลงนั่งลงกินข้าวกันเอ๊ะเอ๊ะ นั่งลง เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะ อุ้ยใส่มงกุฎ มันขอบคุณหมดแล้ว อ้ำ อู้แจกกินขอบคุณเด้อ
ตอนปลา
ใช่ปะ
จ่าแล้วรับละ
ไม่เยอะ ยุงตึงไหม ยังดินกระปุนนะลูเด้อ
กินเลย
อุ้ยตาจะบอด มาหายายมา
มันละลาแล้วเลยอุ้มมันลงมา
ยุงกัดน้องนั่นน่ะ
พัดลมดูอยู่
อะปะ
ตื้อมันไม่ยานหรอมันกัดเจ้าของ นี่
มันตาไว้นั่นละ
นี่เออได้ละ มาพี่มาทางยาย
กินเจียวบักเกาะกับข้าวเจ้า
คนกิน
เออไม่จะไปหายายไป
มามา
เดี๋ยวจบ ขาไว้หมดเลยพี่มากเลย
พี่พี่มาดิ โอ้ทิพยานมาหนูบอกลงมาให้มันละเห่านะ มันละเห่าเนาะลูกเนาะ อืมหนูเอ้ยอย่าเห่าเด้อทิพยานเด้อ เออตายแล้ว จะติดมามาหนูนี่อย่ามาเฮินทิพเด้อไปเห่าเพชรผูก มันเพชรหนาที่ดื้อแท้ ทิพไม่ดื้อเด้อ ทิพอย่านอน โอ้โหหนูบอก มันหลับดิมันนอนหลับเลยอืมมันไปเฮินน้ำเพชรเนา
อันยังอยู่เลยซื้อ
หน่อย
แนวบนยางเด้อ
เออ
ดูให้ที่ผัก แม่บอกว่าเนาะ ชุดชุดของเราแทบบ่ หิวหลายบ่ ชุดหิวหลายบ่หิวแห้งบ่ แซ่บบ่ คุณเหรอ
มาเขาแล้ว
เป็นกำลังใจ
ปุนเออปุน โอ้ย เออไม่สู้กินเลย
ไปแล้วแม่
เราลืมซื้อปลากันเงากับปลาสะแง่เด็ก ลืมปลาแห้ง
อืม ลุงเขาปุนบ่ โอ้ยตาหมูดิ
ไม่ไหวก่อนเนี่ย
ตกเกยเนาะ
มื้ออื่นแม่เสียไปหาหมอมื้ออื่นก็ฮู้จักแล้วผู้หญิงหรือผู้ชาย หมอนัดมื้ออื่น ไปตรวจครรภ์มื้ออื่นเด้อ
ปากเลยวะ
ซื้ออุ้ย
ปิกาจู
ปิกาจูปิกาจู ปิกาจู เฮ้ยมันดังแมวเด้
วุ้น ขอบคุณเหรอ
กินบ่เลย เออเฮาแล้ว ห้องห้อง เก็บหนาเฮาอันนั้นไม่รู้เก็บแม่เก็บแม่
เก็บของนี่ก่อนแล้ว เก็บก่อน
โอ้ กินอันนี้ก้อนนี่พวกเชอรี่นี่ อิ่มบ่ ฮ้อนบ่
นี่หลังเนาะ
โอ้
มาทำอะไรสินะ
จำได้ยัง
เอาเอาไปตากอันนั้นบอด
คนละอัน
จ้า จ้าเอาบาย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 ใส่กล้องก่อน เอาบายบายแฟนๆก่อน ไปจิ๊บไปจิ๊บไปจิ๊บ พบกับแสบใหม่ด้วยจ้าบาย